ไม่จิ้นยังไงไหว เมื่อผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ของเราได้ถ่ายรูปคู่กับนางเอกสาวยูทูบเบอร์ชื่อดังอย่างเบสคำสิงห์ของเรานะคะคุณผู้ชม ที่ได้มาทำคอนเทนต์รถรับผู้ในช่องคำสิงห์แฟมิลี่โดยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ของเราก็ได้โพสต์อินสตาแกรมว่า ผู้สาวบ้านไหนเนี่ยคือมาเป็นตาฮักแท้อายุเท่ากันอีก มาฟังบางช่วงบางตอนที่คุณพ่อสมรักของเราแซวน้องเบสกันนะคะ คุณผู้ชม
ไปไหนมาลูก
ไปถ่ายคลิปมา
ถ่ายใครอ่ะ
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์รู้จักไหม
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
แมนเป็นคนอุบล
อ๋อ
อุดร
อ๋อผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
อุดร แต่ว่าเฮ็ดงานอยู่ขอนแก่น
เป็นคนอุดร
แมนแล้วก็
เฮ็ดงานอยู่ขอนแก่น
มีขายเพลงอยู่ขอนแก่น
อ๋อ ไปถ่ายแค่คลิปหรือเขามาจีบ
ถ่าเบิงในคลิป บ่สปอย บอกอีสานช่ำ
เออ
งานนี้เราก็มาลุ้นนะคะว่าสองคู่นี้จะเป็นยังไง ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ มาติดตามข่าวสาร EP ต่อไปกันนะคะ